สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนในเรื่องของ เอ่อการอ่าน สะกดคำนะคะคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธุ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ในในวันนี้นะคะตรงกับแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูคำพันธุ์หน่วยที่สิบเจ็ดค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นักเรียนเคารพความเคารพ
มือ ตกไหลอ้าว ตกไหลลองด้วย ร้องดังๆ อ่ะแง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 ะ สโลแกนปหนึ่ง หนึ่งอ่านออกเขียนได้ในสามเดือนเราทำได้ เย้ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง ยังไม่ดังค่ะหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง พร้อมหรือยังลูก เรามาดูคำที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งของในชั่วโมงนี้นะคะเราจะสอนสิบคำ นะคะเราจะสอนสิบคำนั่งดีๆค่ะลูกนั่งดีๆนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงนะคะ เอาดูนะคะคำที่หนึ่งเลย ไปไหนล่ะ อ่านออกไหมนะอ้าว แจกลูกเลยค่ะ ทำไม ชนันวิทย์สะกดค่ะ ดังๆค่ะ
ปลอปะยอยะ
หอยอ หอยออายายาดอยัดประหยัดเอาสะกดไหมกรออะประหอยอ
ยอยะปะ หอยออายะ
อายายาดอหยัดประหยัดสะกดพร้อมกันค่ะ
ยะดอยะปะ ยะ
เอาใหม่ค่ะเก็บขยะไปตรงนี้ เอาสะกดสิ อะไรเนี่ยลูกเก่งขึ้นดิเสื้อเธออะไรเนี่ยเก่งขึ้นดิเก่งขึ้นอ้าวสะกดค่ะ ปออะไร ดูใหม่ดูใหม่ปออะไร ปออะไรคะ แล้วต่อไปอ่านว่าอะไรหอ หอยออายะ ยาดอยัด ประหยัด สนันวิทย์ค่ะ เก่งฟ้าค่ะ อ่า วันวิสา
ปลอปลอปะหอยออายะยะดอยะปะยะ
อ่า
จุด
พลอยใส
หอยอ
กอรอก่อน กอรออะประดังๆเลยค่ะ
ปลอปะยอ
หอยอ
หอย
หอยออายายาดอยัดประหยัดอีกครั้งหนึ่งกอรออะประหอยออายา
ยะดอยัดปะยัด
ขยะแค่นี้ ต่อไป มิตร กรออะประหอยออะยะ ยะดอยัดประหยัดท็อป ดีมาก อ้าวกวินตา กออะไรคะ กออะไร กอรอ
อะปะหอยออะยะยะดอยัดปะ
พลอยใสค่ะ กอรอ
ปะ
หอยออะยะยะดอยัดประหยัดธีรวันค่ะ
ปลอปะหอยอยะยะดอยัดปะยัด
ธนาทิพย์ค่ะ
ปลอปะหอยอยะยะดอยัดปะยัด
เกียรติศักดิ์ค่ะ
ปลอปะหอยอยะยะดอยัด
หอหอ หอยอ อะ ยะดอ อะถอยอีกนิดนึงตรงนี้ถอยอีกนิดนึง อ่ะ แม่คู่สองคนนี้ เอามือขึ้นม ค่ะ สะกดค่ะ
ปลาปะหยายะยะยะปะยะ
คู่นี้ค่ะ
ปลาปะหยายะยะยะปะยะ
คู่นี้ค่ะ
ปลาปะหยายะยะยะปะยะ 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 ปลาปะหยายะยะยะปะยะ
เอาใหม่ค่ะ หอยอเร็วเร็วเร็ว เอาใหม่ปลอปลาสองคนเลยปลออาปลา
ปะหยายะยะยะปะยะ
อีกครั้งหนึ่ง
ปลาปะหยายะยะยะปะยะ
อีกครั้งหนึ่ง
ปลาปะ
หอยออายะ
ยะยะ
มิ้น ดังๆปรอะประหอยออะยะยะดอยะ พร้อมกันค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดีมากต่อไปคำที่สองค่ะ ดู หอวัวขัว หอรอโอหลู เอาไหมขอวัวขัวหัวดอกขวด หอรอโอหลู อัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรอ่ะอัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรวอแหวนพันอากาศ สระอัวอ้าวอัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรอ้าวอัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม่ตัวสะบัดแม่สระอัวอ้าวอัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรเอออัวเอ้ยอัว วอแหวนไม่หันอากาศ นะแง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 นะ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนขยะ คำที่ผสมสระอัวถ้ามีตัวอะไร เออจะเป็นยังไงจะตัดอะไรออก ตัดอะไรออก ตัดไม้หันอากาศออกมีสติด้วยนะคะตั้งใจดีๆคำที่ผสมสระอัวถ้ามีตัวสะกดจะตัดไม้หันอากาศออกเห็นไหมคะเนี่ยไม่มีไม้หันอากาศเลยเพราะว่ามีตัวสะกดใช่ไหมเนี่ยมีตัวสะกดใช่ไหมคะ ขอวัวขัวขัวดอกขวด อ่านให้เต็มเสียงขอวัวขัวขัวดอกขวด หอรอโอ เขียนถูกไหมนั่งตรงตรงที่หัวหน้านั่งดีๆขานั่ง ขาให้ชิดกันนะคะผู้หญิงนั่งขาให้ชิดกันอย่าอย่าแยกขาออกมันน่าเกลียดลูกนั่งให้มีมารยาทด้วยแล้วอย่าแกว่งขาอย่ากระดิกขาเพราะว่า ถ้าเรากระดุกกระดิกแล้วสมาธิจะไปอยู่ที่ขา สมองเราจะไม่จำ ตั้งใจดีๆนะคะเวลาเขียนตามครูบอกจะได้เขียนถูก เรา อะไรนะ เรารถรถสอรถ เอาไปทุกคนเรารถรถสอรถดอยเดเดดอเด็ด รถเด็ด เอาสะกดที่ลูกเรารถดอยเดเดดอเด็ด รถเด็ด เอาแล้วมันเพชร ดังๆเรารถรถสะกดตัวข้างบนสิเรารถรถสอรถ
เรารถรถสอรถดอยเด็ดเด็ดเด็ดรถเด็ด
อีกครั้งหนึ่งอย่าจับอันนี้อย่าจับอันนี้
เรารถรถสอรถดอยเด็ดเด็ดเด็ดรถเด็ด
สอเสืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กเวลาเขียนคำอ่านจะแทนด้วยดอเด็ก นะเป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราสอเสืออยู่ในมาตราแม่กดนะคะ อ้าวสะกดที่เรารถรถรถ เออรอ รอเอเด ดีมากรถเด็ดนะ มิ้น เรารถรถสอรถสะกดดังๆ
เรารถรถสอรถ
ดอเอเด รถอะไร
รถเด็ด
รถเด็ด เอออ่านอ้าปากกว้างๆมันจะได้ได้กิ่งฟ้า
เรารถรถสอรถดอยเด็ดเด็ดเด็ดรถเด็ด
กิ่งฟ้าดีมากฟ้าสาย
เรารถรถสอรถดอยเด็ดเด็ดเด็ดรถ
เดดอเด็ดเดดอเด็ด
เด็ดเด็ด
รถเด็ด
รถเด็ด
อีกครั้งหนึ่งฟ้าสายเรารถรถสอรถ
เรารถรถสอรถ
ดอเอเดเดดอเด็ด
รถเด็ด
เอาสะกดเองเรารถรถสอรถ
เรารถรถสอรถ
ดอเอเด
เ
เดดอเด็ด
ด็ดเด็ด
รถเด็ด
รถเด็ด
ไม้แต่พูนี่มาจากไหนนักเรียน อ่าเอกับอาเออาคือสระเอตั้งใจค่ะเอกับอาเออาคือสระเอตั้งใจค่ะพวกเรามาเรามามาช่วยกันร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู ก่อนเรียนรู้ห้องเรียนเป็นเด็กดีอาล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 า พี่มานี่พี่ มานี่ สะกดรถเด็ดพร้อมกัน คำต่อไป ขอหูถูกถูกงอถุง ตะโกนดังๆขอ อ่าถุงพลาสติก จำได้ไหม อ่าสอเสืออยู่ในมาตราแม่กดอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กสะกดถุงพลาสติกโอเคค่ะ คำต่อไปค่ะ
ไข่เค็ม
ขอไอไข่ ไข่เค็ม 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 ไม้ใจคูมาจากสระเอสระอะใช่ไหมอ่าเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาโอเคนั่งลงค่ะ คำที่ผสมสระเอถ้ามีตัวสะกดปั๊บอาจะเปลี่ยนเป็น
ไข่ไก่หู
ใครเขียนไข่เค็มไม่ถูกไหมไหม
ปลาปลา
นอนเนนอยู่ในมาตราแม่ ตัวสะกดในมาตราแม่กด นอนเนนมีเรือไม่ใส่นอนหนูใจยิ่งใจเอินหาเรียนคุณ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 จนบนถนนคุณจราจร เอาอะไรวนวนคนล้นลมเจ็บภาคเปลี่ยนคุณคนล้นลมเจ็บภาคเปลี่ยนอ่ะปีมะลิปี
คุณภาพ
อ่านว่าไหนคะ นอนเนนอยู่ในมาตราแม่ พอสำเภาเอ้ยพอพานอยู่ในมาตราแม่กบอ่านออกเสียงเป็นบอใบไม้สะกดนะคะคุณนะภาพเวลาเขียนคำอ่านนอนเนนเราจะเขียนด้วยตัว นอนหนูตรงตามมาตราแล้วก็พอพานเปลี่ยนเป็นบอ
ใบไม้
มาตราแม่กบใช่ไหมคะพอสำเภาเป็นพอพานอันนี้คือคำอ่านนะเนี่ยเขียนคำอ่านนะเนี่ยมีสี่มีสามพยางค์ข้างบนคือคำเขียนเข้าใจไหมคะ โอเคค่ะต่อไปค่ะ
น้ำเกลือ น้ำเกลือ
น้ำกระเลือ เออืออเออืออรวมเรียกสาระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสาระเอือเฮเอนั้นอยู่นำหน้าอาคือนั้นอยู่ข้างบนอพอตามเลยก้อนรวมมาล้นลมเรียกสระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสาระเอือเออืออเออืออรวมเรียกสาระเอือเฮ ใครยังเขียนน้ำเกลือไม่ถูกเห็นไหมนักเรียนดูนะอันนี้คือหยาดน้ำค้างหยาดน้ำค้างลอยเด่นอานั้นเป็นเบือนอยู่นักเรียนหยาดน้ำค้างต้องมาคู่กับสระอาจึงจะเป็นสระอำเข้าใจไหมลูก อย่าลืมสระอานะ แล้วไม้โทไม้โทมีหัวกับ จะวางอยู่บนหย ดน้ำค้างเข้าใจไหมคะ น้ำเกลือ
ทหาร
ดังๆค่ะ ตอเต่าสระอูอยู่ในมาตราแม่กดอ่านออกเสียงเป็นดอเด็ก ทอทงเปลี่ยนเป็นทอ รอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็น อ่านว่าห้า เก่งมากค่ะ ไหนใครยังเขียนสามารถไม่ถูกยกมือ เวลาเขียนเราเขียนสามา
รถ
รถเวลาอ่านอ่านสามารถใช่ไหมรอเรือเขาถุงปรากฏ
เพื่อนค่ะเพื่อน
เอาทีนี้อ่านออกเสียงนะคะทวนตั้งแต่คำที่หนึ่ง
สาม
ดังๆดังๆ
น้ำเกลือ
ใครจะอ่านยกมือ อ้าว ปั๊บ ปั๊บ
ขวดโหล
หนึ่งสองสามเฮ้ สวดหน่อยปรบมือหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะ ปร
ประหยัด
ปรบมือค่ะ เก่งมาก ต่อไปใครอ่านยกมือ อ่านเลยค่ะหัวหน้าจ๋า
รถติด
หนึ่งสองสามเฮ้ ล้างมือขอบคุณค่ะต่อไปค่ะอ่านเลยค่ะ
ถุงพลาสติก
ปรบมือสวดๆหน่อยเก่งมากค่ะ ใครอ่านยืนขึ้นเลยค่ะ
ใส
อ่านว่าอะไรลูก
ไข่เค็ม
เอาปรบมือค่ะ ต่อไปค่ะ
ใส
อ่านว่าอะไรคะ
สามารถ
ปรบมือค่ะเอ้ ต่อไป
ใส
ใครจะอ่านยกเลย อ่านว่าอะไรครับ
คุณภาพ
ปรบมือค่ะ เอ้ สวดๆเลยค่ะ
ใส
ฟ้าใส น้ำอะไร
น้ำเกลือ
ปรบมือให้ฟ้าใสด้วยค่ะ เก่งมาก
อาหาร
ทานอาหารปรบมือค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรลูก
สามารถ
ปรบมือค่ะ เอ้ ต่อไป อะไรคะ
เลื่อนตา
เพื่อนกาดปรบมือดังๆด้วยค่ะ เอา
อนามัย
อะไรคะ
อนามัย
เก่งมากค่ะปรบมือตัวเองด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากลูกต่อไปเราจะเขียนตามคำบอกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเขียนตามคำบอกเอ้าสามารถทำไมไม่เป็น พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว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  พอแล้วค่ะมันเยอะแล้วค่ะ พอแล้วลูกพอแล้ว ว้าทำไมสวยจังเลย นี่ถามมาถ่ายผลงานนักเรียนค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ที่ คุณครูอำพันธ์ให้คัด ให้คัด ลงในใบกิจกรรมเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของลายมือด้วย แล้วก็ทำให้นักเรียนเขียนคำได้ถูกต้องด้วยค่ะ เป็นการฝึกย้ำซ้ำทวนค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี